สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพไม่ว่าจะเป็นที่บางใหญ่ พี่น้องที่คลองหลวงและจุดประกาศบ้านวังยาว พบกันอีกครั้งนะครับกับ คู่มือเฝ้าเดี่ยว ในวันนี้นะครับตรงกับวันที่5สิงหาคมคริสตศักราช 2023 ผม ครูศาสนาปิยดนัย ปาละมะ จะมานำพี่น้องในการศึกษาเรียนรู้จากพระธรรม ยอห์น บทที่ 13 ข้อที่ 36 ถึง 38 นะครับผมขอตั้งหัวข้อว่าพระเยซูทรงรู้จักเรา เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราจะมารับฟังพระคำของพระเจ้าไปพร้อมๆกันครับ
ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะเสด็จไปที่ไหน พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ที่ที่เราจะไปนั้น ท่านจะตามเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ท่านจะตามไปภายหลัง เปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมข้าพระองค์ถึงตามพระองค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ เราบอกความจริงกับท่านว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง
จากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะครับก็ยังเป็นตอนต่อเนื่องจาก บทเมื่อวาน ที่พระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์นั้นทรงให้บัญญัติใหม่ ไว้แก่เหล่าสาวก และบอกว่าให้เขา รักซึ่งกันและกัน นะครับ และในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่พระเยซูเองได้พูดถึงความจริงที่สำคัญในชีวิตของเปโตร ซึ่งผมก็เชื่อว่าจะเป็นบทเรียนสำหรับเราทุกคนนะครับ ในวันนี้มีบทเรียน2บทเรียน ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน บทเรียนแรก พระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วซึ่งอยู่ในข้อที่ 36 จากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปเห็นได้ชัดนะครับว่า พระเยซูเองได้บอกสิ่งหนึ่งแก่เปโตร ว่า พระองค์นั้นนะครับ จะต้อง ที่ถูก จับ กุมและเวลาที่พระองค์จะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนใกล้เข้ามาเต็มที่ แต่แน่นอนนะครับเวลาของเปโตรยังมาไม่ถึง พระองค์ได้ทรงทำนายถึงการที่ เปโตรเองจะได้อุทิศตน เพื่อพระองค์ ซึ่งอยู่ในตอนท้ายของข้อที่ 26 บอกว่า ที่ที่เราจะไปนั้นท่านจะตามเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้แต่ท่านจะตามไปภายหลัง นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงบอกซึ่งถ้าเราดูนะครับ คำตอบในเรื่องนี้อยู่ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 18 ซึ่งพระเยซูได้ตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าเมื่อท่านยังหนุ่มก็คาดเอวของท่านเองและเดินไปไหนๆตามที่ท่านปรารถนา แต่เมื่อแก่แล้วท่านจะเหยียดมือออกและจะมีคนมาคาดเอวของท่านและพาไปที่ที่ท่านไม่ปรารถนาจะไป นะนี่คือการที่พระเยซูได้กำหนดและได้ บอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น แน่นอนครับเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าชีวิต ของเราทุกคนเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงกำหนด ไว้แล้วในสิ่งต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญคือการที่เราเองต้องเชื่อฟังและเดินติดตามองค์พระเยซูคริสต์ ผมเชื่อว่าบ่อยครั้ง เราเองอาจจะเป็นเหมือนเปโตร เมื่อตอนที่เราเองรู้จักพระองค์ใหม่ๆเป็นผู้เชื่อใหม่ที่หิวกระหายร้อนรนอยากรับใช้อยากปฏิบัติ แต่ท้ายที่สุดเวลาของเราแต่ละคนยังมาไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการรับใช้แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงกำหนดชีวิตของเราไว้แล้วในทุกสิ่งยิ่งถ้าเราเองมีสัมพันธ์สนิทเดินกับพระองค์ก่อนหน้านี้พระองค์บอกสิ่งหนึ่งที่สำคัญให้กับสาวกซึ่งแน่นอนนะครับใน ยอห์นบทที่13ได้พูดสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้วางแบบอย่างแก่บรรดาสาวก แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ภายในหนึ่งสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นพระเยซูให้ความสำคัญในการสร้างสาวก สร้างชีวิตของเขาสอนและวางแบบอย่างไว้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้สำหรับเราทุกคนเช่นเดียวกันเราเองก็คงจะเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงได้กำหนด และวางชีวิตของเราไว้เพียงแต่เราเองต้องเชื่อฟังและเดินอยู่ในทางอันชอบธรรม เรียนรู้ในการที่เชื่อฟังติดสนิทใกล้ชิดกับพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะอยู่ภายใต้ พระประสงค์และแผนการของพระองค์นั่นเอง ต่อมานะครับบทเรียนที่2แม้ปฏิเสธ แต่ให้เริ่มใหม่ แน่นอนนะครับซึ่งในตอนนี้พระคัมภีร์ก็ได้กำหนดและพูดถึงการที่พระเยซูได้พยากรณ์ และได้บอกกับเปโตรในการที่ เขาเองจะปฏิเสธ พระองค์ ถึง3ครั้ง ก่อนไก่ขัน เปโตรเองร้อนรนกระตือร้นในการที่รับใช้พระเจ้าและเขาบอกว่าไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนเขาจะติดตามพระองค์และเขาบอกว่า ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์แต่ท้ายที่สุดแล้วพระองค์ตอบ กับ เปโตรว่า ท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ เราบอกความจริงกับท่านว่าก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง คำตอบที่พระเยซูตอบ ทำให้เรา ควรจะใคร่ครวญและคิดถึง เราเอง จะรับใช้พระเจ้า ตลอดชีวิตของเราหรือเราเองจะอุทิศชีวิตของเราเพื่อพระองค์หรือเราเองจะสละชีวิตของเรา เพื่องานภารกิจเพื่อพี่น้องหรือ นะครับ แน่นอนพระเยซู ทรงรู้จักเรา พระองค์ได้ทรงกำหนดทุกสิ่งไว้แต่สิ่งที่สำคัญเรารู้ว่าเปโตรเองได้ปฏิเสธพระเยซู3 ครั้งก่อนไก่ขันซึ่งพระกิตติคุณไม่ว่าจะเป็นมัทธิวมาระโกลูกาแม้กระทั่งยอห์นก็ได้บันทึกเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สอดคล้องและทำให้เห็น เป็นความอ่อนแอ ของพี่ใหญ่ คือเปโตร เช่นเดียวกันก็เป็นสิ่งที่กำลังสอนเรา บ่อยครั้งเราเองปรารถนามีหัวใจเดินกับพระเจ้าร้อนรนกระตือร้น แต่ท้ายสุด บางครั้ง เมื่อปัญหาวิกฤตและเผชิญกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้า ในความกลัวในความสับสนและ การที่เราเองรู้สึกโดดเดี่ยว เราเองก็อาจจะเป็นเหมือนกับเปโตรที่ปฏิเสธ ที่ไม่ได้ทำ ที่หันหลังให้กับพระเยซู แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ เราหลายคนเคยเป็นแบบนั้น แต่ท้ายสุดเมื่อเราปฏิเสธแล้วหรือเราเองหันหลังให้พระองค์แล้ว เราเองจะทำยังไงต่อไป เปโตรเองเป็นคนหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเมื่อเขา ตระหนักถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสเปโตรได้ร้องไห้ ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 75 ซึ่งได้บันทึกว่าเปโตรจึงระลึกถึงคำที่พระเยซูตรัสไว้ว่าก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง แล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้เป็นทุกข์อย่างมาก เปโตรเองเขาปฏิเสธพระองค์เขาเสียใจแต่ท้ายที่สุดเรารู้ว่าเปโตรเอง กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ได้มีโอกาสในการรับใช้ แล้วก็ในการที่บุกเบิกและปฏิบัติพระเจ้า และเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่อุทิศตน จนชีวิตของเขานั้นพร้อมตายเพื่อข่าวประเสริฐ เช่นเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนสำหรับเรา เมื่อเราปฏิเสธพระองค์หันหลังให้กับพระองค์อย่าหยุดเพียงแค่นั้น แต่เราเองควรจะเริ่มต้นใหม่ เราเองตั้งหลักใหม่ ก้าวใหม่ เพื่อที่เดินกับพระเจ้า แล้วก็ขอพระเจ้าที่ช่วยและเสริมกำลังเรา ให้เราเป็นคนหนึ่งที่สามารถเกิดผลได้อีกครั้งท่ามกลางความผิดพลาดหรือการปฏิเสธพระองค์ เราเชื่อว่าพระเจ้าจัดเตรียมวิธีทาง และวิธีการสำหรับเราทุกคนเมื่อเราพร้อม และ เราเองพร้อมจะให้พระองค์ใช้ ขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรเราทุกคนนะครับ ต่อมานะครับ การตอบสนองต่อบทเรียนการเฝ้าเดี่ยว อย่างแรกนะครับ พระเยซูทรงรู้จักเราทุกคนเป็นอย่างดี และทรงกำหนดวาระเวลาไว้เพื่อเราเสมอ เหมือนที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้สำหรับเปโตร อย่างที่สองในการตอบสนองครับ แม้เราเคยปฏิเสธพระองค์หันหลังให้พระองค์ แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ พระองค์ทรงรอคอยเราที่เราจะกลับมาเดินในทางและรับใช้พระองค์เสมอ ก็ขอพระเจ้าที่ทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่เราเองมั่นใจและรู้เสมอว่าพระเยซูรู้จักเราเป็นอย่างดี พระองค์ได้ทรงกำหนดสิ่งสารพัดสำหรับชีวิตของเรา แม้ในความผิดพลาดของเรา พระเจ้าให้โอกาสเราที่จะเริ่มต้นใหม่ และกลับมาเดินอยู่ในวิถีทางอันชอบธรรม ปฏิบัติรับใช้พระองค์ เพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็นพระพรส่งต่อไป เวลานี้อยากให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ ที่เราได้เห็นว่าพระเยซูได้ทรงรู้จักเราทั้งหลาย และพระองค์ได้ทรงกำหนดวาระเวลาในชีวิตของเรา เมื่อเราเดินอยู่ในวิถีทางอันชอบธรรมของพระองค์ ในความผิดพลาด การที่เราเองปฏิเสธหรือหันหลังให้กับพระองค์นั้น พระองค์ทรงอภัยรอคอยและให้โอกาสในการที่เราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ยืนหยัดเดินอยู่ในวิถีทางอันชอบธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนนับจากนี้ในการที่เราจะเดินโดยการพึ่งพาพระองค์มั่นใจในชีวิตในการติดสนิท ขอการอวยพรของพระองค์ท่ามกลางพี่น้องทุกคนที่ชีวิตของเรานั้นมั่นคงมั่นใจติดตามพระเจ้า และชีวิตของเรานั้นเกิดผลในงานภารกิจของพระองค์ เป็นพระพรที่ส่งต่อไป พระองค์เจ้าข้าเราจึงอธิษฐานทูลขอร่วมกันฝากเราทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ